สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เราก็มาตามต่อแนวทางของเลขเมืองนอกเนาะค่ะเนาะสดจากทางเมืองนอกพุ่นละค่ะทางเมืองนอกทางไกลอยู่ค่ะแนวทางตัวเลขของเพิ่นส่งมาให้ งวดที่แล้วเจ้ลำไยก็ได้ลงของเพิ่นอยู่ค่ะชุดนี้เป็นลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนาจากทางเมืองนอกเนาะค่ะเดี๋ยวเจ้ลำไยเขียนหัวข้อให้เบิ่งไปนำกันค่ะงวดประจำวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้าเมษายนค่ะ ยี่สิบเก้าเมษายนหกเจ็ดค่ะชุดนี้เป็นของเมืองนอกค่ะ อ่าเอาเจ้าของตัวเลขลงก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมันจะลืมค่ะของเมืองนอกเด้อค่ะเด้อชุดนี้ ชุดนี้ของเมืองนอกเป็นลาวพัฒนาค่ะลาวพัฒนาค่ะ งวดที่แล้วเจ้ลำไยก็ได้ลงของเพิ่นอยู่ค่ะเข้าเต็มๆละค่ะ ชุดตัวเจาะเนาะแต่ตัววิ่งตัวหลุดบ่เข้าค่ะตัววิ่งตัวหลุดก็ถือว่าพลาด แต่เพิ่นเจาะมาให้เข้าอยู่ค่ะเพิ่นเจาะตัวเลขมาก็บ่เจาะหลายดอกค่ะเจาะมาหน่อยๆเนาะห้าหกคู่ เข้าเต็มๆล่ะค่ะหนึ่งหนึ่ง งวดที่แล้ว งวดนี้เราก็มาเบิ่งตัวหลุดของเพิ่นคือเก่าล่ะค่ะเพิ่นสิให้หลุดตัวใดค่ะเดี๋ยวเบิ่งเลขหลุดนำกันเนาะ หลุดจากเมืองนอกมื้อนี้เพิ่นให้หลุด เพิ่นให้หลุดสองค่ะ ค่ะเลขหลุด หลุดงวดประจำวันที่ยี่สิบเก้าหลุดสองเด้อค่ะเด้อเพิ่นให้มาตัวเดียวคือเก่าล่ะค่ะ เน้นมาตัวเดียวสุดเดียวแคนๆค่ะหลุดสอง เลขสามตัวเพิ่นให้มา ศูนย์ สอง สองค่ะศูนย์สองสอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่งค่ะ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่ง สองค่ะ เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเนาะค่ะเนาะเลขสามตัวเลขสามตัวเบิ้ลท้ายก็คือสองสองหนึ่งหนึ่งค่ะ เบิ้ลหน้าอีกค่ะหนึ่งหนึ่งสองค่ะหนึ่งหนึ่งสอง เบิ้ลทั้งตัวหน้าทั้งตัวหลังค่ะเอาจังใดก็ลองพิจารณาเบิ้งล่ะค่ะงวดนี้อาจจะแตกเบิ้ลอีกก็ได้ค่ะ อาจจะมาเบิ้ลเนาะงวดนี้เพิ่นให้มาวิ่งลูดสอง ค่ะเอามาเบิ้งตัววิ่งตัวลูดงวดที่แล้วของเพิ่นกะ แตกเบิ้ลล่ะค่ะหนึ่งหนึ่งงวดนี้เพิ่นจับเลขสองมาวิ่งจับคู่มาให้ก็จะมีอยู่ สองศูนย์ค่ะสองศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ดค่ะศูนย์เจ็ด สองหนึ่งค่ะ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดสองหนึ่งสองหนึ่ง สองหนึ่ง สองหนึ่งแล้วก็จะมีอยู่สองสองค่ะ สองสอง เด็กเบิ่นมีอยู่สองสองคู่หนึ่งค่ะสองสองแล้วก็จะเป็นสองเจ็ดค่ะ ค่ะ ชุดนี้เพิ่นก็ให้มาหกคู่ ค่ะ หกคู่นี่มีเบิ่นอยู่คู่หนึ่งค่ะสองสอง หนึ่งหนึ่งเพิ่นบ่เอามาค่ะงวดนี้ มันอาจจะแตกสองสองเนาะชุดนี้เป็นของเมืองนอกล่ะค่ะเดี๋ยวเกลำไยก็เขียนตัวเลขเจ้าของลงอีกก่อน เดี๋ยวจะบ่เห็นเจ้าของตัวเลขโลโก้ก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะโลโก้เจ้าของตัวเลขก็คือจากเมืองนอกล่ะค่ะ ค่ะ ค่ะเมืองนอก ข้างบนก็เขียนอยู่ค่ะบางท่านเพิ่นก็สิบ่เห็นเนาะก็สิว่าบ่ได้ลงโลโก้ให้เพิ่นค่ะเพิ่นเด่นไปที่สองตัวเดียวค่ะวิ่งลูดสอง วิ่งลูดสองเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเน้น ตัวเน้นของเพิ่น เน้นงวดประจำวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้า ค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะชุดนี้ของ ของทางเมืองนอกล่ะค่ะของทางเมืองนอกเพิ่นสิเน้นตัวใด เลขสามตัวสามชุด เลขสามตัวสามชุด แล้วก็จะมีเลขสองตัวอยู่มีอยู่หกคู่เนาะค่ะเนาะหกคู่ หกคู่ หกคู่แล้วเน้นไปที่ ศูนย์เจ็ดค่ะศูนย์เจ็ด แล้วก็สองศูนย์ค่ะ สองศูนย์ สองศูนย์ศูนย์เจ็ด สองสองอีกคู่หนึ่งค่ะสามคู่ค่ะ เด็ดเน้นมาให้สามคู่ ค่ะ ชุดนี้สามคู่เด่นเด่น เลขสามตัวเลขสามตัวคู่บนเนี่ยค่ะศูนย์สองสองเนี่ยค่ะ คู่หนึ่งเนาะ ตัวเด่นค่ะ ตัวเด่นสามตัวสองคู่ จับเล่นได้ค่ะลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะมักชอบคู่ใดก็ลองพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะแนวทางเพิ่นให้มา เป็นแนวทางเนาะเพิ่นส่งมาให้เป็นแนวทางได้ลุ้นได้เฮนำกันล่ะค่ะ ผู้มักผู้ชอบท่านใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้เนาะค่ะเนาะชุดนี้ ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อจาก ทางเมืองนอกเพิ่นพุ่นล่ะค่ะลาวพัฒนางวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าอยู่ค่ะ ก็ได้จับได้บายเงินย้อนอยู่เนาะค่ะเนาะหนึ่งหนึ่งงวดที่แล้วของเพิ่นค่ะก็พ่อได้ จับได้บายเงินอยู่ค่ะได้หน่อยได้หลายกะตามกำลังเฮาล่ะค่ะอยากลุ้นอยากลองกะ จับไว้ค่ะหากอยากลุ้นอยากลองเนาะเพื่อได้เฮนำกันมื้อแลงนี้ ชุดนี้ เน้นไปที่สองตัวเดียวล่ะค่ะตัวรูดวิ่งรูดของเพิ่น งวดประจำวันที่ยี่สิบเก้ามีนาเด้อค่ะเด้อจากทางเมืองนอกรูดสอง จับคู่มาให้สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด สองหนึ่งสองสอง สองเจ็ดค่ะ เลขสามตัวศูนย์สองสองเจ็ดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองค่ะเบิ่นท้ายเบิ่น เบิ่นหน้าเบิ่นหลังเนาะค่ะเนาะเลขสามตัวเด่นไปที่ศูนย์สองสอง สองสองหนึ่งค่ะเลขสามตัว ค่ะ ก็สิได้เบิ่งได้เห็นนำกันแล้วเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอไว้ค่ะ ทางช่องกะนำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อแนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่ที่ผ่านมาของเพิ่นก็ถือว่าสุดยอดอยู่ค่ะ แนวทางของเพิ่นให้หน่อยๆ เจาะมาเข้าพร้อมเรียบร้อยค่ะถือว่าสุดยอดค่ะ สูตรคำนวณของเพิ่นจากทางเมืองนอกล่ะค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็โชคๆมั่นๆนำกัน มื้อแลงนี้ก็ให้ได้เฮนำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ